อครับเอาเบียร์ไหมเอาเบียร์รอบเช้าไหมสดใส่ละไปไหนครับวันนี้เด็กเพ่มาเป็นวอกน้องต่อที่ได้เลยได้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 มันได้อยู่ละแล้วเราไปไหนต่อที่อีกไปติดซ้ำใช่ไหม ตอนนี้องข้าอยู่ตาว่าจะได้กินเมื่ไอไหร่วันนี้คนหลายแหงเดี๋ยวเขาสิสไปเอาของกินนะนำมาจานปูกไปกับเ้าทิ่มาเอาของกินเดี๋ยวเขาไปเอาของกินน้ำกันไปเบิ่งว่ามันมีอย่างใดประมาณนี้ เราลืมถาดนี่เอามาประมาณนี้บว่าสิกินมืดหรือบอสรสชาติเป็นงไงบ้างอร่อยครับผม่อร่อยมากเลยยรึแม่หคะยิมมีร้อะไรที่เหมือนร้นอร่อรอนเลยพี่อร่อยค่ะชอบมารลา มันยังไงบ้างพี่โชคชัยหรือบุญรัตน์สุดยอดไม่รู้ว่าเห็นเราไหมโชคชัยเหรอครับมีมีแผนโอเคพี่ไม่มีแผนเลยพี่มามั่วๆเลยวันนี้บอกเลยว่าอยากไปไหนได้หมดเลยได้หมดเลยกำลังจะไปเหนทำไมดียวคิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวค่อยทำกางช่าตู้ไทยกินซำกันเลยคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวไปคิดมากไปวัดก่อนแหลมแหลมแหลมแล้วชื่อที่ไหนไม่ใช่แหลมดิ แหลมมเทพก็ได <ort. S 2> er, okay, uh. ้เอออันนั้นก็ได้เขาจะมีแหลมเทพแล้วก็มีไอ้นี้ไออ่าเขาลังอ่าเอาสิไปไหวพระก่อนแล้วจึงสิไปไปวัดยังเขาไปวัดยังต่ออาจารย์วัดใหญ่วัดใหญ่วัดใหญ่วัดอะไรไม่รู้ที่มันอยู่ข้างบนอ่ะจำไม่ได้รู้ไหเดี๋ยวต้องไปวัดใหญ่คืัด ดอกบัวแล้วก็เทาสิม,มาเทาสิม,มาจุดทูปป้ายจิ๋วคอนหรือว่าจิขออีกอย่างเนาะขิดขอมมขอีกอย่างที่มันใหญ่ๆจริงไหมต้องไหว้ก่อนแล้วเข้ามาจุดก็ต้องไหว้ก่อนอ่ะแล้วจุดเทียนที่กระถางข้างน,น้าต้องไหว้ก่อน ว่าทำไงค่ะว่าทำไมก่อนก่อนที่เข้าไปเราต้องดเกิด,ดเกิดไปนิดของโปรเสียที่ Anh <Num> sẽ nó bắt làm mà bắt làm để không làm bắt làm. คือไปเที่ยวเสียงได้ที่อ่านประมาณนี้ เดี๋ยวเขาอยากขึ้นไปบนได้เนี่ยตรงนั้นใช่ไหมอือตรงนั้นหละไ,ไปดีเย่เียวันนี้วันยุดกว่าบาังห้าเดี๋ยวเราจขึ้นไปบนครับวิวข้างล่างเป็นโอ้โหือว่า มนอยู่นี่เลยเนี่ยย,ย,ย,ย่าไปอย่าไได้หรอย่าไได้อย่าไ่ได้ดีืมไปอยู่ลาวดีวอะบอลน,นี่สิเป็นบอลที่แบบขึ้นมาสูงแล้วก็เห็นวิวของภูกเกต็ตแล้วก็เห็นวิวของทะเลเห็นเกาะทางนี้สิเป็นวิวของทะเลแล้วจะมีเกาะเป็นเกาะเป็นเกาะอาทะเลส่วนทางนี้สิเป็นเป็นในเมืองเป็นตัวเมือง มันก็เป็นอีกอย่างที่หลายๆคนอยากมาเนาะมาภูเก็ตหลายๆคนนั่นแหละที่อยากมาภูเก็ต,ตรวมทั้งตัวคอยเองที่อยากมานี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของสถานที่แห่งนี้เสิร์ฟงามงามอ่นนมมอา,ม,า,านะมันก็มีคำใดเสียาเบานะมันเรียมีแต่คำไพ่งาม เดี๋ยวเราสิขึ้นไปอยู่เทิงไปเบิงอยู่เทิงว่ามันสีมันสีงามเวยมันสีงามสําเร็จกับตกันใด้ตายนี่ตอนนี้คนกําลังขึ้นไปเล่าไปแล้วทุกๆวัดจะเห็นเป็นพญานาคแบบนี้จนขึ้นตั้งแต่ทางขึ้นวัดวันนี้กับบเว้นคือกันยิ่งขึ้นมามันวิวมันก็นยิ่งงาม

ว้าวงามเลยหมายถึงผู้สาวนะงามเลยผู้สาวหลายคนมาเที่ยวหลายเมยอยู กับไกแต่ว่าเมื่อยอยถ้าถามว่าควรมาลินภูเก็ตบอมันก็สำหรับส่วนตัวแล้วว่าควรมาเพราะว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายกับบบค่อยหลายแต่ว่ามันจะเป็นค่าของสิบที่ค่อนข้างสูงแต่ว่ามันก็มาบำบัดจิตใจประมาณนี้ที่บอก ยังงทุกมุมเลยว่ามันสิเป็นทีงไหนอามุมนี้มันก็สิต่างไปอีกแหมมุมนี้มันเห็นทะเลจ่าได้รได้ดีทางนี้ขบวนทะเลจีบอกเขบวนมหาสมุทรจีบอกทางนี้มันคือแบบมันมีเกาะเลยแต่ว่ามากบวกส่วนโตส่วนโตแล้วถือว่ามันเพราะว่าเป็นคนประวัดาสตร์บแบบ เป็นบบธรรมศาติถ้ามีเงินไหมทริป <g ül üyor> นี้มาแบบเกี่ยวกับทางหลังแบบดราวเลยมันดีมันดีมดันมีอย่างซีวอลไล ไปเบิรจุดสมดิวของอบันนึงว้าวบนนี้เป็นมหาสมุทรแท้ๆว่ามันกว้างห่งกว้างเลยกว้างเห็นที่เห็นนี่คือเป็นน้ำเมอะเลยนอกจากแล้วตอนนี้เราเห็นเหงาลำนึงอยู่ไกล้ ไปเลยยังคงปิดก,กล้องมันสิเห็นไปทำไมเรา,าสียางเลาะเบิ่ง,งทุกมุมได้มาแล้วสำบมืออ๋อแต่ว่าเขาอาจจะิ่งอยู่หลายบ่ได้เดี๋ยวเขาต้องาว่าเขามีบอลไปอีกเราต้องไปอีกหลายบอลมน,นีนะของมีบอลที่ไปหลายบอลเด้อคนหลายเลย

มันเป็นทะเลวะ่ะบนนี้มันเป็นผู้สูงสร้างว่ามันเป็นผู้สูงแล้วมันลงไปมันเห็นทะเลเป็นมหาสมุทรเป็นทะเลเป็นเกาะอ,อย่างอื่นเทาสิลงไปทะเลอเอาตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นมาไหนว่าไม่ขึ้นไม่โหาก็ไม่รับไม่สั่นนะไม่สั่นฮะ <c oughs> ไม่เข้าด้วยโผล่ไปแล้วอ๋อมันเห็นเช่นแล้วข้างหลังเออใช่เขาไม่ให้ให้อาหารลิงเขาไม่ให้ลิงเขอาขึ้นมาทางนู้นอะสวยกว่าพี่นตน้ำแรงมากน้ำแรงัน,นไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นมันเหมือนจะเลือยากเกาะเฮแล้วก็ไปแค่สองเกาะเพื่อให้มึงใจะจ,ะจ,ะจะลงน้ำดำน้ำกับกระทำเอาเลยอของครับ <át stars> เอาชุนเราไหมอ่ะับเกกเสื้ออะเงี้ยรงน้ำรำน้ำก็เอาเลยเต็มที่แวมีเครื่องสผ้าใช่ไหมีหวดใจหวดใจมหาเสเว้มายถึงมหาตีกรับรถมีมหาเสเว้นทำไมอ่ไปแอดไว้มันมีมือขายนะ อันนั้นมันหมึกปิ้นครึ่งปิ้นเออได้หมึกนะเขาไม่ได้มารับเรานะก่อนเราต้องนั่งเรืออีนั่งเรือนั่งเรือเร็วนะเปี๊ยไปคือเรือพุ่นแล้วก็ตอนที่นั่งกินนั่งหมองแง่งนังเง่งเหม็นกับเหม็นยังกับหมูเนื้อขึ้นลิงพี่รอยยินซีฟู้ดขนกอรถเต็มเนี้ยขึ้นขอจอทแล้วือเนี่ย ดีนะเป็นนลงคองค่ะ

The housing xin nhang bình suốt sụp roman sức và mình luôn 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 Kiệt luôn đẹp luôn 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 hả luôn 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 hôm nay Đúng luôn nước đẹp luôn แต่ถ้าเป็นอาการอย่างนี้จิบายม,มีนี่เป็นขวดวเป็นสเียมีช้างอะไรครับมีอะไรฮรัโลฮโหลฮัโลโหลไม่อยางคูขัดนค่ะวิดีโอคอลหากันก็ได้ว่ะเป็นอย่างรอ เออเอาตัวหาปีนี่ปีอยู่เกียพอดีก็ไม่เอาตัวหาเพราะว่าไม่ถึงเออไปยืมคนลต่างประเทศเลยเนี่ยใจตัวหาได้หอเปล่ากำลังเลือกอาหารอาหารนี่ยังคิดเลือกยากนะครับน่าห่ากันเห็นอะไร mọi người mọi người đấy, người mọi người mọi người rồi người mọi người mọi โอเคได้ครับเดี๋ยวผมขอจากพี่นีไปแล้วผมกอแต่ไม่ไม่นนั้ผมเอมอะไรอร่อยสุดเกือบโค้งกว่าเกือบหมดเลยนะกิหมดเลยครับผมโอเคได้ครับผมขบับาเจอการเจอกันเจอกันเมาเมาเสวยครับับเกันดี่าทำสวยๆนะพี่กล้องจับอยู่นะทำสวยๆนะทำสวยๆเขาบอกให้ทำสวย อะไรเหรอครับอื้มอร่อยอร่อยกินแล้วเป็นไงครับกุ้งอากาศดีไหมอาหารอร่อยเลยอ,อร่อยอร่อยที่กินไม่หมดนะครับจานง่วงเนี่ย เพึ่งเลยให้มันสดชื่กันพ่งไหวพ่งง่วงพ่งอร่อยไหมครับที่รเผ็อครับไม่อร่อยไม่อร่อยไมอร่อยไม่อรอยนี่จานอันนี้คืออันนี้คือเขาเรียกว่าเด แล้วอาหารเซ้าสองสิบทานวัร้านอะไรนะแถบินแถบินแบินซีฟู้ดนี่ไปสัมมาสองวันกลับใช่ไหมล่ะสองวันกลับสองวันกลับสองอินเข้ากสองเนี่ยกงมดลคับเกากคสุกใช่ไหมเสาอาทิตต่างคนอาทิตตกลับ แต่ที่เนี่ยสุกมาแล้วกินสุกเสาทำงานเสร็จปุ๊บเขาบินกลับเลย<ะ>กลับเลยนี่คืออาหารทีกินอย่างตราบเกตเนี้ยให้กินแล้วเสร็จบินกลับเลยมึงมึงก็มาพเปด <c oughs> <c oughs> ิดดีไฟช่วงไม่เป็นไฟช่วงที่สองวันของค่ำนะไปแลกไปแลก ียบปรีต่นสองสินขาค้าวขอบคุณนะฮะุคคลนค้กบแค่คนนี่ขนาดเปนู้ถือสีนกูว่าไอ้เป็าู้ถือสีนเลยขนาดเขามาสายมองอย่างเสี่ยงกินเราละเนาะคนไทยเนาะสุว่าเขาแฟนหนาพูดแต่งเลยสงสัยอ๋อ เขาถืออินเจอะไรนีมีสักอยไม่แต่ถ้าคนไทยเขาจะมีแต่คนพยังอ่ะคนมียังไม่มีอ่ะมันเป็นเรื่องของพระแล้วแล้วคนพื้นที่ที่เนี่ยเป็นเป็นคนอิสลามหรอมันก็มีพุทธบ้างแหละมีที่ปั๊บปั้บต้นค้นฟ้ายังโอเคมันจะเป็นไอ้ที่ไหนว่ามาไม่ใช่มาเลเยบ่กวะนี่เหรอส่วนใหญ่จะเป็นใกล้ใช่ไหมใกล้ ไม่รู้อันน so it so cool. ี้ไม่รู <ileri> ้จากใจเลยไม่รู้มันไม่ได้ไพ่หรอกอตนนี้คือมันเป็นเชื้อชาติเออเหลายเชื้อชาติทหลายเชื้อติเชื้อชาติเหมือนก็เหมือนนี่ต้อไปนั่นแหละาปุมกันใต้เเ็นศสนของเขาเรามะเนสนของเราไม่เกีกากันขนาดหนเสมารมเมียหลายคนนะใช่พี่เหมือนพี่เลยอิสลามอ่ะเมื่อก่อนนะแต่พี่ย้ายมาพูดยังไง นี่ามลงนะลงไม่ได้นะหมายถึงว่าคนแต่งงานจริงๆออกหน้าออกตาเลยบนถนนหมายเลข40 2อีก2กิโลเมตรเฮ้ยพี่ขยายความหน่อยนี่คือฟาซิลิตี้ของมันนะครับซึ่งสามารถให้รถกอล์ฟมาส่งนู่นนี่นั่นได้นี่คือฟาซิลิตี้ของมันนี่เห็นไหมมาเที่ยวได้เลยเียมย่อมเหนื่อยล้าโลล้นเบียรอีกเนี่ยชัวร์ครับไปนั่งได้ชิวๆนี่ก็เห็นไหมเห็นไหม มุช้างเห็นไหมมีช้างเราจะออกมาตรงนี้ก็ได้นั่งรถกลับมาเลยมือขวาเนี่ยมีช้างเสร็จปั๊บนี่คือเซเว่นเดี๋ยวอยู่นี่เออพี่เคไม่ครบวงจรเลยนีิวอ่ะจะไปไหนต้องไปไกลมีช้างด้วยสิมีช้างด้วยครับผมเพิ่งเห็นกันตัวช้างเหยียบจริงจริง